กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการท้าลองท้ารวยนะครับ หลายครั้งที่ผ่านมาเรามีโอกาสแนะนำในเรื่องของความสวยความงามให้กับคุณผู้ชมนะครับ เรื่องของอาหารเสริมนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเกี่ยวกับคน แต่วันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะมาแนะนำอาหารที่เกี่ยวกับรถให้กับคุณผู้ชมนะครับ แน่นอนครับผมรถเป็นเรื่องที่สำคัญมากเป็นปัจจัยที่ 5 เลยก็ว่าได้ ทุกบ้านย่อมมีรถไม่ว่าจะเป็นคันแรกคัน 2 คัน 3 มีแน่นอน แต่หลายคนน้อยคนที่จะใช้รถเต็มสมรรถนะ วันนี้เราจะมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับรถทั้งหมด นั่นคือในส่วนของคุณชัยธรรมถนัดงานนะครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด และคุณบุญญารัตน์เรืองรังสรรค์นะครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายขยายงานบริษัทอาโพเลียมคอร์ปอเรชั่นจำกัดอยู่กับเราตรงนี้ทั้งสองท่านแล้วครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีครับ
ะ อื
โดยภาพรวมก่อนเลย
มค่ะ
เมื่อกี้นี้ถ้าเกิดเปิดรายการเข้ามาเห็นแล้วว่ามีผลิตภัณฑ์มากมาย อันนี้อยู่ภายใต้แบรนด์ที่ชื่อว่าอะไรนะครับ
ARON ครับ
บริษัท ARON
อารอน
ครับผม
ค่ะ
ตรงนี้อยู่เมืองไทยมานานเท่าไหร่และทำอะไรบ้างเกี่ยวกับรถครับ
บริษัทอาร์โพเรียมคอร์ปอเรชั่นของเราเนี่ยเป็นบริษัทที่นำเข้าผลิตภัณฑ์หล่อลื่นนะฮะจากประเทศสหรัฐอเมริกา
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วอยู่ในเมืองไทยมามากกว่า 30 ปีแล้วครับ
ครับ
อืม
ปัจจุบันนี้เนี่ยเรื่องของสารหล่อลื่นที่ใช้กับรถยนต์เนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างสูงเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องเชื้อเพลิงนะครับเชื้อเพลิงที่ประชาชนส่วนมากนำมาใช้กับรถยนต์เนี่ยถูกเปลี่ยนให้เป็นเชื้อเพลิงแบบนอกเหนือจากที่เคยใช้ก็คือเรื่องของน้ำมัน
ครับ ครับ ใช่
ค่
นะครับต
ใช่
ะ
อนนี้เปลี่ยนมาเป็นเรื่องของแก๊สละ
ใช่
การที่ใช้แก๊สเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าบริษัทผู้ผลิตหรือนำเข้าอุปกรณ์แก๊สต่างๆเนี่ย
อืม
ครับ
นำเข้ามาจากต่างประเทศแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์แก๊สเลย
ค่ะ
อืม
แต่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์ตรงที่ว่าเครื่องยนต์ของแก๊สไม่สามารถที่จะรองรับเชื้อเพลิงตัวนี้ได้ดีเท่าที่ควรเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
เนี่ยก็คือเครื่องยนต์จะสึกหรอเร็วแล้วก็เสียหายมากกว่าปกติ
ใช่
นะครับ
ครับ อันนี้เราต้อง
อืม
ใช่ค่ะ
ยอมรับว่ามันดัดแปลงมาถูกไหมฮะบางทีเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ออกรถมาเนี่ยไม่มีรถที่ติดแก๊สมาหรอก เราไปทำเอง
ค่ะต้องไปทำเอง
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
แต่ตรงนี้เนี่ยเราจะพูดถึงทั้งหมดเลยว่าใครที่มีรถอยู่ฟังได้เลยนะตอนนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราจึงมีผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นนะคะที่ใช้กับเครื่องยนต์โดยเฉพาะรถยนต์ที่ติดตั้งแก๊สก็ดีนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
น้ำมันก็ดีขนาดแก๊สยังผ่านนะคะถ้าเป็นรถน้ำมันทั่วๆไปเนี่ยยิ่งดีมากเลยค่ะเพราะตัวนี้เนี่ยจะทำให้สมรรถนะของเครื่องยนต์ทำงานได้เต็มสมรรถนะนั่นเอง
ค่ะ อื
นะคะ
อืม ครับทีนี้โดยภาพรวมแล้วดีกว่า
ม ค่ะ
คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีหลายประเภทมากเวลาใช้รถนะฮะ มีคนที่รักมากๆ แตะไม่ได้อาหารใช่อาหารห้ามเอาเข้าไปกินในรถ
ประเภทรักรถนี่อย่าเลย ใช
บางคน่ก็คือแบบ ไม่ดูแลรถเลยขับอย่างเดียวก็มีหรือบางคนรู้แต่ผลิตภัณฑ์ดีๆแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเติมยังไงร้านเป็นคนเติมให้หมดเลยไม่เชื่อถามเจนนี่ได้จริงไหมฮะ
ค่ะ <laughs> ถูกต้องค่ะคือโดยส่วนตัวเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยดูแลรถเท่าไหร่
ครับ
นะคือขับก็คือขับอะค่ะไม่รู้ว่าน้ำมันต้องเติมเท่าไหร่ต้องนั่นต้องเช็คอะไรหรือเปล่าคือเป็นคนที่ไม่ค่อยถนอมคือด้วยความตรงๆก็คือไม่ค่อยรู้เรื่องรถเลย
ใช่ ใช่ ไม่รู้แม้กระทั่งว่าอันเนี้ยไปเติมเนี่ยไปเติมรูไหนผมยังไม่รู้เลย
เติมตรงไหนของรถ
ใช่
ถ้าเป็นเช่นนี้นะคะก็ให้ผลิตภัณฑ์
ครับ
ARON เนี่ยนะคะเป็นคนที่ดูแลให้ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้เต็มสมรรถนะ
อืม
อืม
ค่ะ
เพียงแค่3นาทีเท่านั้นเอง
3 นาที
3 นาทีจากการเติมไปอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมตัวนี้ใช้งานง่ายมากฮะก็คือสามารถเติมลงไปผสมในน้ำมันเครื่องที่เราใช้อยู่
อ๋
ครับ
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกราคา
อ ค่ะ
ทุกแบรนด์
ครับ
ทั้งรถยุโรปรถญี่ปุ่นได้หมดเลย
ที่อยู่ในปัจจุบัน ถูกต้องฮะ
ได้หมดเลยค่ะ
ครับ
อืม
เติมลงไปในเครื่องยนต์นะครับ แล้วสาร ARON AZ1 ตัวนี้จะทำหน้าที่เคลือบภายในเครื่องยนต์นะครับลดแรงเสียดทานลดความร้อนนะครับภายใน3นาทีแรกเนี่ยเราจะเห็นผลได้ชัดเจนก็คือเรื่องของเสียงของเครื่องยนต์จะเงียบลงทันที
อืม ครับ
อ
นะครับ
ื
ครับ
ม
ประการที่2เมื่อนำไปขับนะครับอัตราเร่งเวลาที่เราเหยียบคันเร่งเนี่ยความลื่นไหลของเครื่องยนต์ก็จะปรากฏให้เห็นและก็รู้สึกได้สัมผัสได้ในทันที
ครับ อันนี้มันคือน้ำมันเครื่องใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นตัวสารเพิ่มประสิทธิภาพน้ำมันเครื่องค่ะ
เป็นน้ำมันอะไรนะฮะ แล้วใส่ลงไปในน้ำมันเครื่อง
ครับ
ใช่ค่ะ
คือถ้าเกิดพูดถึงน้ำมันเครื่องเนี่ยผมจะนึกถึงเหมือนกับคุณผู้ชมทางบ้านคือนึกว่าน้ำมันเครื่องคือถึงครบหรือยังเวลาที่จะต้องไปถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายแล้วร้านเขาใส่อะไรให้เราก็โอเคตามนั้นไปรอจ่ายตังค์อย่างเดียวแต่วันนี้ถ้าเกิดเรามีโอกาสเลือกได้เองแล้วเนี่ยเราก็เลือกไม่ถูกเราเริ่มต้นยังไงดีครับผม
อ๋อ อืม ถูกต้องค่ะ
ประการแรกที่เราจะ
ครับ
ทำความเข้าใจให้เข้าใจกันง่ายๆก็คือเราจะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือ
ครับ
ค่ะ
สารซึ่งเติมลงไปในน้ำมันเครื่องหรือที่ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าหัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับ
อืม หัวเชื้อน้ำมันเครื่อง
อ่าค่ะ
จะเข้าใจกันง่าย
ครับ
การที่เราใช้หัวเชื้อน้ำมันเครื่องโดยทั่วๆไปเนี่ย
ครับ
ผมอยากจะเรียนเตือนท่านผู้ใช้และท่านผู้ชมทุกๆท่านให้รู้ถึงว่า
ยินดีครับยินดี
<laughs>
สารเคลือบเครื่องยนต์หรือหัวเชื้อน้ำมันเครื่องในท้องตลาดมีมากกว่า200ยี่ห้อนะครับแหล่ง
ใช่
ใช่ค่ะ
ผลิตต่างๆก็อยู่ที่คลองถมหรือว่าตามแหล่งที่ขายอะไหล่รถยนต์เยอะๆที่เรารู้กัน
ค่ะ
ครับ
วิธีตรวจสอบง่ายๆว่าสารตัวนี้จะมีคุณภาพดีหรือไม่ก็คือเราใช้วิธีการเขย่าได้เลยฮะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ ที่เรียนให้ทราบว่าไม่ต่ำกว่า200ยี่ห้อในท้องตลาดเนี่ยจะมีความรู้สึกเหนียวแล้วก็ข้น
ครับ อืมมัน
นะครับ
อืม
หนืดๆเวลาเขย่าถูก
ใช่
ถูก
ไหมฮะ
ค่ะ
ต้องตอนนั้นเราจะแบ่งแยกทางด้านกายภาพก่อนเลยว่าสารตัวนั้นจะมีประสิทธิภาพหรือไม่
ครับ
ค่ะ
นะครับถ้าเราเขย่าดูแล้วเนี่ยถ้ามีความหนืดหนืดหรือข้นๆเนี่ยจะเป็นผลเสียต่อเครื่องยนต์
อ้าวนึกว่าจะเป็นผลดีเสียเห
อืม
อ๋อเพราะ
นะครับ
รอคะ
เป็นผลเสีย
ใช่ค่ะเพราะว่าสารเหล่านี้คือสาร
อ๋อ
EP นะคะสาร EP เนี่ยจะ
ครับ
เมื่อเจอความร้อนมันจะแปรสภาพเป็นยางเหนียวพอแปรสภาพเป็นยางเหนียวก็จะส่งผลทำให้เกิดเครื่องยนต์เนี่ยนะคะ
ค่ะ อ๋อ
หนืด
ทำงานได้ไม่เต็มสมรรถนะ
คือ
อืม
นั่นก็คือค่าความหนืดของน้ำมันเปลี่ยนไปนั่นเอง
อืด ค่ะ
ครับ
นะคะ
อ๋อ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 
ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วว่าโอเคมันดีอย่างนี้ถามว่าความสำคัญที่เราจะต้องให้มันเนี่ยกับตัวนี้เนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนหรือว่าใช้อะไรก็ได้แตกต่างกันนิดหน่อยมันช่วยเติมเต็มอะไรยังไงครับ
ค่ะ
ตัวนี้เหรอคะก็จะช่วยหนึ่งนะคะอันดับแรกเลยก็คือทุกคนต้องการความประหยัด
ครับ ครับ
เมื่อต้องการความประหยัดนะคะก็หันเห
ถูกต้องค่ะ
มาติดตั้งแก๊ส
อืม
ค่ะ
พอติดตั้งแก๊สอย่างที่บอกอุปกรณ์ผลิตมาเพื่อรองรับการใช้แก๊สอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่นะคะที่มีปัญหาคือเครื่องยนต์และความร้อนและ
ครับ
อืม
เรื่องวาล์วนะคะ
อืม
ค่ะ
บางคนเนี่ยนะคะขับ ค่อนข้างที่จะสวิสวาซิ่งนิดนึงนะคะ
อืมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ค่ะ
ก็
เลน
ใช่ค่ะก็จะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเสื่อมสภาพเร็วกว่าเท่าที่ควรนะคะความร้อนสูงนะคะตัวนี้ก็ใส่ลงไปเพื่อทำให้ความร้อนระบายความร้อนได้เร็ว
อืม ค่ะ
อืม
ควบคุมความข้นใสของน้ำมันให้คงที่อยู่ตลอดเวลานะคะ
ครับ
อื
และที่สำคัญ
ม
ครับ
ประหยัดแก๊สเพิ่มขึ้น
ประหยัดแก๊สเพิ่มขึ้น
อืม
ใช่ค่ะ
อืม ทำไมถึงช่วยในการประหยัดอะคะ
ตัวนี้จะไปลดแรงเสียดทานของเครื่องยนต์นะคะ ARON AZ1 ตัวนี้มันจะเคลือบลื่นทุกชิ้นส่วนภายในของเครื่องยนต์เมื่อเคลือบลื่นลดแรงเสียดทานได้ดีเกือบจะเท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะก็
ครับ
ค่ะ
ทำงานได้เต็มสมรรถนะเท่านั้นเอง
คือมันพลิ้วขึ้นอย่างเงี้ยเหรอครับถ้าเกิดใช้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ภาษาให้เข้าใจ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นไปได้
ถูก
อ๋ออ๋อ
ครับ
ต้องค่ะ
ถ้าเราจะเทียบให้เห็นชัดๆก็คือสมมุติว่าเราเคยเหยียบนะครับคันเร่งลงไป2นิ้วนะ
ครับ
ค่ะ
อา
ครับได้ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
ค่ะ
นะครับหลังจากที่เราใส่ ARON AZ1 ลงไปแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเราเหยียบ2นิ้วเท่าเดิมเนี่ยความเร็วจะเกิน100ทันทีนะครับเพราะความลื่นของเครื่องยนต์เนี่ยจะเพิ่มมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราเคยขับรถที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เราก็แค่ยกคันเร่งนะครับหมายถึงว่าการป้อนเชื้อเพลิงให้น้อยลงก็เกิดการประหยัดแล้วฮะตัวนี้ไม่ซับ
อ๋
อ๋อโอเค
ซ้อนเลยคือ
ใช่ค่ะ
อโอ get ตรงนี้
ๆๆๆนึกภาพออกแล้ว
การป้อนเชื้อเพลิงน้อยกว่าปกติ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จึงทำให้เกิดการประหยัด
ครับ
ใช่ค่ะ
อืมเห็นภาพเลย
อีกทั้งยังช่วยยืดอายุการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้อีก
ครับ
10,000 กิโลทุกเบอร์น้ำมัน
ครับ
อื
แสดงว่าความคุ้นชินของคนแต่ละคนเวลากดคันเร่งเข้าไปเนี่ยโอเคมันจะมีความแบบว่าเวลาเราเปลี่ยนรถอะ
มประหยัดจริงๆค่ะ
ไปขับรถเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแล้วว่าโอเคแรงมันต่างกันดังนั้นเวลาเราใส่น้ำมันนี้ลงไปเนี่ยแสดงว่าเราต้องตั้งตัวไว้ก่อนเลยว่าเราจะมาเหยียบหนักเท่าเดิมไม่ได้แล้ว
ทุกๆครั้งนะคะเราจะบอกเลยค่ะหลังจากเติมลงไปแล้วระวังเบรกนะคะ
ครับ
ระวังเบรก
อืม
เพราะเครื่องมันแรงขึ้น
อ
อาๆ
ื ม
ถ้าเราเคยขับอยู่เหมือนเดิมเนี่ยเราจะรู้เลยว่าความเร็วมันมากขึ้น
ๆครับ มามากขึ้น
นะครับมากขึ้นอย่างที่บางครั้งเราตกใจด้วยซ้ำ
ใช
นะครับ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการขับโดยปกติของเราเนี่ยต้องระวังแล้วก็คอยยกคันเร่งขึ้น
่
อืม
ไม่เหยียบหนักเหมือนเดิม
แต่เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าจะมาใช้ความคุ้นชินเดิมไม่ได้ไงกับเท้าที่เหยียบไป
อืม ค่ะ
จะต้องดูไมล์ว่ามันขึ้นมาเท่าเนี้ยพอแล้ว ดังนั้นหมายความว่ามันเอาพลังงานที่เติมไปเนี่ยน้อยลงถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
อื
การประหยัดจะเกิดขึ้น
ใช่
ม
ทันที
ค่ะ
ทีนี้บอกเมื่อกี้บนรถแก๊สแล้วและน้ำมันล่ะครับรถที่เติมน้ำมันปกติไม่ได้ดัดแปลงช่วยไหมครับ
อ๋อ ช่วยได้เลยค่ะประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นอีก
ครับ
20% เลยค่ะ
น่าจะแรงแรงมากด้วยปกติน้ำมันก็แรงอยู่แล้วแรงกว่าแก๊สอยู่แล้ว
แรงค่ะ ใช่ค่ะ ขนาด ทำไมถึงบอกว่าใช้กับผลิตภัณฑ์รถแก๊สนะคะ
ครับ
ค่ะ
รถแก๊สเนี่ยนะคะความร้อนสูงใส่ตัวนี้รถแก๊สยังวิ่งดีเพราะฉะนั้นรถน้ำมันเนี่ยนะคะ
ครับ
กลับยิ่งดีมากขึ้นเพราะว่าความร้อน
ผ่านสบาย
ย่อมดีกว่าอยู่
สูง
อืม
น้อยกว่าอยู่แล้ว
แล้ว
ใช่
ค่ะ
นะคะ
อันนี้ช่วยในส่วนของการสตาร์ทติดง่ายด้วยไหมคะ
ด้วยเลยค่ะ
ด้วยบางทีสตาร์ทรถกึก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 3 นาทียังไม่ติดเลยค่ะ
อืม
ปัญหาเยอะมาก
ทีนี้รถเก่ารถใหม่มันมีตัวแปรเหมือนอยู่พอสมควรเหมือนกันอย่างบางคนเนี่ยแบบว่าโอเครถมันเยอะแยะมากมายถูกไหมครับบางคนไปใช้รถแบบ
ค่ะ
Eco Car อาจแยกประเภทจาก
อืม มีหลายประเภทมาก
แยกจากสัญชาติก่อนดีกว่า มีรถยุโรปรถเอเชียอย่างเงี้ยถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันเหมาะกับอะไรที่สุดถ้าบอกได้ไหมครับ
อ๋อถ้าใช้ได้หมดเลยค่ะ
อ
ครับ
รถทุกประเภทไม่ว่าเป็นรถญี่ปุ่น
ืม ค่ะ
ครับ
รถยุโรปนะคะอีโก้คาร์รถเล็กรถใหญ่ใช้ได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะมันเขาเรียกว่าสาร modify น้ำมันเครื่องเดิมให้มี
ค่ะ
ครับ
คุณสมบัติหรือ ระบบการหล่อลื่นเนี่ยสูงขึ้น
ครับ ครับ
พอย้อนกลับมาที่เมื่อกี้คำถามที่คุณเจมบอกว่าจะ
อืม
ครับ
ช่วยอะไรได้บ้างนะครับว่าการที่ใช้น้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพดีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
มันจะต้องทิ้งฟิล์มบางๆเคลือบอยู่ที่ผนังกระบอกสูบแล้วก็ตัวแหวนของเครื่องยนต์นะครับ
อืม เดี๋ยวต้องไปช้าๆนะฮะนี่ก็น่าจะงงอยู่
<laughs> เครื่องยนต์จะสึกหรอมาก
<laughs> เพราะหนูไม่ค่อยรู้เรื่องรถ
ครับ
ค่ะ
แต่ละครั้งที่เราสตาร์ท
อืม
ค่ะ
นะครับที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าเวลาที่เราดับเครื่อง
ครับ
นะครับ
ค่ะ
น้ำมันจะไหลลงสู่ก้นแข้งตามหลักแรงดึงดูดของโลกปกติ
ครับ
ค่ะ
นะครับมันก็จะไหลลงสู่ก้นแข้ง
ครับ
เวลาที่เราสตาร์ทแล้วเนี่ยลูกสูบจะทำงานโดยเคลื่อนที่ขึ้นลงทันที
อืม
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการสึกหรอจะเกิดขึ้นสูงมากในช่วงของการสตาร์ทแต่ละครั้ง
อื
อืม
เพราะว่ากระบอกสูบแห้ง
ม
ครับ
นะครับการสึกหรอคือที่กระบอกสูบมันแห้ง
ครับ
การที่เราใช้น้ำมันหล่อลื่นที่มีคุณภาพดีแล้วเนี่ยมันจะทิ้งคราบหรือฟิล์มบางๆนะครับช่วยในการหล่อลื่นอยู่ที่ผนังกระบอกสูบตลอดเวลานะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับไม่ไหลลงสู่ก้นแข้งเพราะฉะนั้นเมื่อเราเริ่มสตาร์ททันทีก็เริ่มหล่อลื่นทันทีเพราะ
อ๋อ อ
ใช่ค่ะพร้อมืหล่อ
ฉะนั้นการสึกหรอ
ม
ลื่น
จึงลดลงครับ
อุ๊ย
ทันที
ดีอ่ะ
ใช่ทีนี้พอโอเคเราเข้าใจพอพยายามจะนึกภาพตามนะครับเพราะว่าเราก็อาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านรถก็
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
พยายามนึกคำถามแล้วก็ให้คุณผู้ชมที่สงสัยเนี่ยได้ฟังไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเวลาเราไปถ่ายน้ำมันเครื่องหรือเวลาเราจะเติมเนี่ยเราก็จะต้องดูใบที่ทางร้านที่ถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยให้มาว่าเอ๊ะมันครบเมื่อไหร่ต้องดูไมล์กิโลหลักมาถึงเท่าไหร่แล้วคำถามตรงนี้อยู่ที่ว่า เราต้องทำเมื่อไหร่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องมาหรือเรายังไม่เคยถ่ายเลยต้องรอรอบใหม่ไหมถึงจะใส่ลงไปได้ยังไงครับ
อ๋อตัวนี้เนี่ยนะคะ ARON AZ1 เนี่ยสามารถเติมได้เลยโดยไม่ต้องรอเปลี่ยนถ่าย
ครับ
โอ้ดีจังเลยคือเราเพิ่งไปถ่ายมันเพิ่งมาก็เติมได้เลย
ใช่ค่ะ
ครับ
อ๋อไม่ต้องรอถึงรอบที่เราเปลี่ยน
ถึงแม้วันนี้นะคะจะหมดอายุแล้ววันนี้ต้องไปเปลี่ยนถ่ายนะคะ
ครับ อะฮะ
ค่ะ
ถ้าเติม ARON AZ1 ลงไปเนี่ยนะคะก็จะทำให้คุณสมบัติของน้ำมันเนี่ยดีขึ้น
อ
ครับ
สามารถืยืด
ม
อายุการเปลี่ยนถ่ายไปอีก 5,000 กิโลใช้งาน
ใช้งานต่อเนื่องได้เลย นะครับ
โอ้โห
ต่อเนื่องได้เลย
เพียงแต่ว่าเรา
อืม
ค่ะ
แนะนำให้เปลี่ยนตอนที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเพราะว่ามันจะได้มีอายุการใช้งานที่เต็มสมรรถนะ
อา
นะครับ
อ่าค่ะ
อย่างเช่นว่าน้ำมันที่เราเคยใช้อยู่เนี่ยเป็นประเภทสังเคราะห์
ครับ
นะครับหรือ synthetic นี่แหละ
ครับ
การใช้งานประมาณ 10,000 กิโล
ครับ
ค่ะ
นะครับเมื่อใส่ ARON AZ1 ลงไปแล้วเนี่ยจะสามารถยืดได้อีก 10,000 กิโลหรือ 1 เท่าตัวเลย
ครับ
นะครับ
ค่ะ
กลายเป็น 20,000 กิโลแต่เราแนะนำให้ผู้ใช้เนี่ยเปลี่ยนเฉพาะไส้กรองน้ำมันเครื่องที่ 10,000 กิโล
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าส่วนผสมหลักที่สำคัญในตัว ARON AZ1 เนี่ยก็คือสาร Super Cleaner
ครับ
จะช่วยทำความสะอาดนะครับ
ครับ
ที่เราเห็นว่าถ้าเราใช้น้ำมันเครื่องโดยทั่วๆไปมันจะมีคราบตะกอนยางเหนียวอะไรต่างๆตกค้างอยู่ในเครื่อง
ค่ะ
ครับ
สาร Super Cleaner ตัวนี้จะช่วยทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์แล้วก็มาดูดซับอยู่ในไส้กรองน้ำมัน
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราต้องเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องที่10,000 กิโลเนี่ยเป็นการที่จะถ่ายความสกปรกที่อยู่ในเครื่องทิ้งซะ
อ๋
ครับ
นะครับแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองใหม่และใช้งานต่อได้อีก
อ
10,000 กิโล
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือการประหยัดที่เราเห็นก็คือนอกจากการประหยัดเชื้อเพลิงแล้วยังประหยัดตัวการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วย
อื
อืม
นะครับ
ทีนี้
ม
ถ้าหากว่า
ถ้าเกิดครับเชิญครับ
เรามั่นใจในผลิตภัณฑ์ ARON แล้วนะคะ
ครับ
หลังจากที่ถ้าหากว่าเราเคยใช้ยี่ห้ออื่นอยู่นะคะ แรกๆเราก็อาจจะลองทดสอบลองเติมด้วย
น้อยๆก่อนเหรอคะหรือยังไง
อืม
อ๋อ
AZ1 ARON AZ1 ไปก่อนถ้ามั่นใจแล้วเราก็ใช้น้ำมันเครื่องแท้ของเราเลย
อืม อ๋ออันนี้คือยังอยู่ที่ตัวแรก
อ๋อมีให้ทดลองด้วย
เรายังมีตัวน้ำมันเครื่องแท้ๆ
ใช่ ใช่คืออันนี้
อ๋
นะครับ
ตัวแรกอยู่เป็นตัวหัวเชื้อ
อ
ใช
อ่า
ถูกต้องฮะ
เดี๋ยวเวลาตักน้ำมัน่เครื่องต้องมีอีกอันหนึ่งอีก
ที่เราเรียนให้ทราบว่า
ค่ะ
ครับ
ตัว ARON AZ1 เนี่ยสามารถเติมลงไปในน้ำมันเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อในท้อง
ครับ
ค่ะ
ตลาดได้เลย
ครับ
นะครับและจะช่วยยืดอายุการใช้งานได้อีก 10,000 กิโล
ค่ะ
สำหรับคนที่มั่นใจในผลิตภัณฑ์ของ ARON AZ1 แล้ว
ครับ
จะเปลี่ยนมาเป็น ARON 808 ก็ได้ซึ่งเป็นน้ำมันเครื่องซึ่งเบสหรือน้ำมันพื้นฐานที่นำมาผลิตเนี่ย
ครับ
เป็น
ครับ
เป็นเกรดสูงนะครับสูง
synthetic
ค่ะ
ที่สุดในปัจจุบันตอนนี้
อ
คือสามารถใช้งา
อืม
ืม
นได้ถึง 20,000 กิโลได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับในขณะที่เบสน้ำมัน synthetic ทั่วๆไปเนี่ยใช้แค่ 10,000 เท่านั้นเอง
อืม
นะครับ
อีกทั้ง ARON 808 ของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
ยังสามารถที่จะใช้ได้ทั้งเบนซินดีเซลแล้วก็แก๊สด้วยค่ะ
โอ้โหได้หมด
ก็ได้ครบเลย
ใช่ค่ะ
เลย
ใช่
โดยที่ไม่ต้องแยกสต็อกเลยนะคะไม่ว่าคุณจะใช้รถเบนซินก็ดีดีเซลก็ดี
ค่ะ
อืม
หรือว่าเป็นรถแก๊สก็ดีนะคะ
แล้วอย่างผมนะผมเติมมั่วไปหมดเลย
สามารถใช้ได้เลย
E 20บ้าง91บ้างอะไรบ้างนู่นนี่นั่นก็ใช้ได้
อันนั้นมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
อันนั้นเป็นเชื้อเพลิงค่ะ
เชื้อเพลิงอีก
อันนี้เป็นเชื้อ
อ๋
ใช่
เพลิง
ส่วนหนึ่งนะครับตัว
ค่ะใช่
อ
นี้เป็นน้ำมันเครื่องซึ่งจะสามารถที่จะใช้ในการหล่อลื่นเครื่องยนต์เป็นหลัก
น้ำมันเครื่อง อ๋อโอเคโอเค
นะครับ
อ๋องง
แยกเรื่องกันงงงนิดนึง
<laughs> น้ำมันกับน้ำมันเครื่องนี่คนละส่วนกัน
ใช่
ใช่ค่ะ
คนละส่วนกันฮะ
อ๋อคนละส่วนกันโอเคโอเค
ทีนี้ในท้อง
เพราะว่า
โดย
ตลาดมันเยอะมากเลยนะฮะขออนุญาตถามทำไมต้องเป็น ARON
ทำไมต้องเป็น ARON ถ้าคุณเป็นคนรักรถ
อืม
นะคะและคุณต้องการ ขับรถด้วย ให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มสมรรถนะ
ครับ
คำตอบของคุณคือ ARON เพราะหลังจากที่คุณใช้แล้วคุณจะรู้สึกเลยนี่แหละคือน้ำมันเครื่องในฝัน
อ
อืื
ม
ม
คืออย่างนี้ครับหลายอย่างที่เราแนะนำคุณผู้ชมไปนะฮะหลายอย่างเนี่ยมันต้องรอเป็น5วัน7วันหรือเดือนหนึ่งถึงจะเห็นผลต้องรอว่าหน้าเราเนี่ยมันมีสมมติทาครีมเข้าไปเนี่ยมันต้องรอเดือนหนึ่งถึงจะรู้ผลมันต้องรอเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นแล้วก็มีปัจจัยหลายอย่างแตกต่างกันแต่อันนี้เนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยมันต้องฟ้องด้วยตัวเครื่องยนต์ของมันเองเมื่อกี้แว่วๆมาว่า3นาที
ใช่เลยค่ะ
3 นาทีรู้เรื่อง
เราลองแตะความแตกต่าง
เราสามารถการันตีได้เลยนะคะหรือว่าผลิตภัณฑ์ถ้าเป็นรถติดตั้งแก๊สนะคะเราสามารถกล้าพูดได้เลยว่าเป็นยาขนานเอกสำหรับรถติดแก๊ส
ครับ ครับ
นี
อืม
นะคะไม่เห็นผลไม่ต้องจ่ายตังค์
่
อืม
โอ้โหกล้าท้าขนาดนี้เลย
นะคะ ใช่ค่ะและเห็นผลเร็วภายใน3นาทีเท่านั้นเอง
อืมหลังจากที่
อืม
เพียงแค่ 3นาที
เราเติม3 นาที
ครับ
สิ่งที่ได้มาก็คือเสียงเครื่องเงียบเหยียบลื่นขึ้นเบา
ครับ
นะคะถ้าหากออกไปขับมา1ยูเทิร์นไม่ดีขึ้นคุณไม่ต้องจ่ายเงิน
โอ้โห
<laughs> ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมลอง3นาทีแล้วโอเคผมรู้เรื่องแล้วผมชอบใจแล้วหัวเชื้อผมอยากจะครบรอบพอดีอยากจะถ่ายน้ำมันเครื่องวันนี้ก็นำมาด้วยเป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ เราก็ใช้น้ำมัน ARON 808 เลยเพราะ 808 มี
ครับ
ARON AZ1 อยู่ข้างในอยู่แล้วนะคะเป็นน้ำมันสำเร็จรูป
ค่ะ
base เป็น synthetic บวกด้วย
ครับ อืม
AZ1
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ได้เลยแล้วก็ไม่ต้องเติมเพิ่มค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
อืม
ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องสำคัญมากโดยเฉพาะอย่างคุณผู้หญิงฟังไว้เลยนะครับเวลาที่เราไปร้านถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าจะไปทำอะไรอย่างนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราไม่ใช่คนเลือกเองทุกอย่างเนี่ยรวมบิลเบ็ดเสร็จมาแล้วก็รอจ่ายตังค์อย่างเดียวเราไม่มีโอกาสที่จะถือไปได้เลยเพราะว่าเราไม่รู้ดังนั้นตรงนี้เนี่ยกับสิ่งที่เจอมาทำยังไงบ้างครับที่จะต้องถือไปให้เขาถ่ายน้ำมันเครื่องให้อย่างเงี้ย
ได้ค่ะเราจะถือไปให้เขาถ่ายได้ถ้าทางศูนย์บริการเองนะคะถ้าเป็นน้ำมันที่เกรดสูงกว่าเขายินดีค่ะ
ครับ ครับ
อ
หรือนะคะถ้าหากว่าใช้บริการของศูนย์อยู่นะคะ
ืม
ครับ
เราก็สามารถที่จะเติม top up เข้าไป
ครับ เพราะว่าเวลาผมเคยเจอปัญหานะฮะคือแต่ละอย่างเนี่ยเวลาเซลล์เขาแนะนำมาเนี่ยบางครั้งเขาจะเลือกตัวที่เขาได้คอมมิชชั่นเยอะ
อืม ใช
อือหือ
บางครั้ง่เขาจะเลือกตัวที่เขาได้กำไรเยอะมาให้เราซึ่งเราไม่มีโอกาสเลยมาบอกเจนนี่ว่าตัวนี้ดีเจนนี่ก็โอเคก็ดี
ค่ะ โอเคพี่เอาเลยค่ะตามสบาย
ดีก็ดีค่ะถูกไหม
ดีดูยังไงก็ได้
เพราะอย่างนี
ใช่ไหมฮะ
ค่ะอย่างนั้นเล้ย
นี่ไงคะเราถึงต้องศึกษาเพราะว่าในท้องตลาดเนี่ยมีหลากหลายยี่ห้อ
ใช่ ครับ อืม
แต่รถเป็นของเรานะคะ
ครับ
แล้วก็เราเป็นคนขับ
ค่ะ อื
ครับ
เสียเราเป็นคนซ่อมเราเป็นคนจ่ายตังค์เพราะ
ม ใช่ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเราจึงเลือกเฟ้นสิ่งที่ดีที่สุดให้กับรถ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ลองดูถึงผลิตภัณฑ์ที่ดีและเรา
ครับ
นะคะทางบริษัทอาโพเลียมได้คิดค้นมายาวนาน
อืม
ว่าเหมาะสมดีที่สุดนะคะสำหรับเครื่องยนต์ทุกประเภทนะคะ
ครับ อืม
ก็มีอย่างเดียวที่คุณจะพิสูจน์ได้นั่นก็คือทดลองใช้
ต้องทดลองถึงจะรู้
อืม
ใช่ค่ะต้องทดลองใช้เพราะว่าเพียงแค่ทดลองเท่านั้นเอง
เอง
ครับ
ก็จะเห็นผลถึงความแตกต่างที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ใช่
อื
เหมาะกันเลยแหละกับรายการเราท้าลองท้ารวยเนี่ย
ม ถ้าหนูมีเวลาสัก2 วันหนูจะนั่งคุยให้รู้เรื่องไปเลยเพราะคำถามเต็มหัวไปหมดเลย
นี่แหละค่ะเพราะ
ใช่
เป็นคนรักรถ
ว่าเป็นผู้หญิงนะคะผู้หญิงบางครั้งเราไม่รู้
ค่ะ
ครับ
นะคะก็ให้ผลิตภัณฑ์ ARON เนี่ยเป็นคนที่ดูแลและก็พิทักษ์ปกป้องเครื่องยนต์ของคุณให้มีอายุการใช้งานยาวนานขึ้นนะคะ
ใช่ คือบางทีเนี่ยเราพูดกันว่าเหมาะเป็นช่วงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่รักรถแต่ความจริงแล้วคนที่ไม่รักรถมันก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับบางทีรถคันหนึ่งเนี่ยไม่ใช่บาท2บาทมันแพง
อืม ถูกต้องค่ะ
บางคนเนี่ยพังมาผ่อนยังไม่หมดเลยอันนี้เรื่องใหญ่หรือบางคนมีเงินทั้งชีวิตแล้วก็ไม่ได้ดูแลรถตัวเองเนี่ยสุดท้ายแล้วจะปั้นเงินรวมเงินซื้อใหม่อันนี้เรื่องยากกว่านะฮะเพราะว่าคนดูเราก็เยอะหลายหลายกลุ่มคนนะครับงั้นตรงนี้เนี่ย่เดี๋ยวให้เล่านิดนึงฝากนิดนึงดีกว่าสำหรับ30ปีที่ผ่านมากว่าจะเดินมาถึงจุดนี้เจอประสบการณ์อะไรยังไงบ้างและผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ใช
คือปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับที่เรานำผลิตภัณฑ์
ครับ
ARON ต่างๆนะครับ เข้ามาให้กับบริษัทจอยแอนด์ทอยเนี่ย <coughs> ผลการตอบรับดีมากทั้งในเรื่องของ
ครับ
ตัวแทนเองก็ดีหรือว่ากลุ่มลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ก็ดีนะครับ
ครับ ครับ
ผลการตอบรับดีมากเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเขาจะขายตัวของเขาเอง
ครับ
อื
อืม
นะครับการที่พนักงานขายนำเอาไปนำเสนอกับผู้ใช้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่มีคุณภาพนะครับที่
ม ค่ะ
ครับ
ดีแล้วก็ไม่สามารถที่จะเห็นผลได้ทันทีเนี่ย
ครับ
สินค้านั้นก็จะถูกลบเลือนลงไปอย่างง่ายดาย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าผลิตภัณฑ์ของ
ใช่
ARON เนี่ยสามารถที่จะ ได้รับการสั่งซ้ำซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่อง
อืม
อืม
เนื่องจากว่าสามารถใช้แล้วเห็นผลได้ทันทีอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือภายใน3นาทีฮะสามารถที่จะเห็นผลความแตกต่างระหว่างที่เคยใช้กับที่ไม่ใช้เลยนะครับชัดเจนครับ
ใช่ ใช่อันนี้ถือว่าเยี่ยมมากนะครับเพราะว่าหลายคนเราเจอมาแล้วแหละการตลาดดีแต่สุดท้ายแล้วมาแล้วก็ต้องร่วงไปแต่อันนี้30ปีเวลามันบอกได้หลายๆอย่างนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ซื้อซ้ำซื้อซ้ำว่าของเขาดีจริง
ใช่เดี๋ยวเชิญคุณบุญญรัตน์ครับ
ก็มีลูกค้าหลายคนนะคะที่เขาเคยใช้แล้วเขาลองไม่ใช้ดูนะคะ
ครับ
อืม
ก็จะเห็นผลได้ถึงความแตกต่างก็คือเครื่องยนต์เนี่ยก็กลับไปเหมือนเดิมนะคะเคยที่ขับลื่นขับเบาก็กลับไปอืดไปตื้อเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นจึงต้องกลับมาใช้นะคะแล้วก็เป็น
ค่ะ
member ของเราตลอดไปนะคะเครื่องยนต์ที่ทนทานนะคะความประหยัดที่ต้องการก็หาได้จากที่ ARON ค่ะ
ใช่ทีนี้พอบอกเรื่องอาหารเสริมของรถแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่2อย่างนี้แน่ๆมันมีอีกหลายอย่างมากใช่ซึ่งวันนี้เวลาหมดแล้วเนาะเอมมี่
มันต้องมีเยอะกว่านั้นแน่นอนนะคะ ใช่ค่ะจะบอกว่าที่นี่เป็นอาณาจักรของการดูแลรถเลยก็ว่าได้แต่วันนี้เวลาหมดซะก่อนคงต้องติดตามในเทปครั้งต่อไป
ครับ ครับผม
นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดสนใจค่ะหาซื้อได้ที่จอยหมายของเราทุกสาขาหรือว่าโทรสอบถามได้ที่ 0868835858 ค่ะ
ใช่ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับครั้งหน้าแขกรับเชิญยังคงเป็นในส่วนของ ARON แต่จะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรแล้วก็มาช่วยลดคุณในเรื่องอะไรบ้างต้องคอยติดตามชมนะครับวันนี้เรา4คนต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ